สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องบ้านในวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ปากซอยลาดพร้าว แปดสิบแปด ปากซอยลาดพร้าว แปดสิบแปดนะจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะซึ่งเป็นถนนเส้นหลักที่จะวิ่งไปออกทองหล่อและก็เชื่อม กับตัว รามอินทราได้ ตัวโครงการที่ขึ้นในย่านนี้ส่วนมากแล้วจะเป็นโครงการระดับหลายสิบล้านไปจนถึงระดับร้อยล้านเลย ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าการสัญจรโดยรถเนี่ยมันสะดวกเวลาเราเข้าออกเมืองไปสุขุมวิทไปเส้นต่างๆเนี่ยมันง่ายโดยการใช้รถแต่ต่อไปทำเลบริเวณนี้จะพัฒนาไปอีกระดับโดยการเข้ามาของรถไฟฟ้าสองสายครับสายแรกก็คือสายสีเหลืองที่วิ่งเส้นลาดพร้าวอีกสายหนึ่งคือสายสีเทาที่วิ่งตั้งแต่รามอินทราผ่าน ซี ดี ซี แล้วก็ไปเชื่อมกับทองหล่อทางด้านนู้นครับโครงการที่ผมจะพาทุกคนไปดูด้วยกันในวันนี้ชื่อโครงการ d8 Residence จาก Deva Real Estate โครงการนี้จริงๆแล้วมันเป็นบ้าน แต่ผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นบ้านเลยนะฮะเพราะว่าโครงการนี้ในความคิดของผมมันเหมือนกับ คอนโดมิเนียมส่วนตัวขนาดเล็กซะมากกว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นมาครับ ผมจะเล่าให้ฟัง บ้านที่ผมพามาดูในวันนี้ชื่อโครงการ d8 Residence นะครับเขาทำออกมาเป็นบ้านแฝดแต่มีแค่หกหลังเองตัวบ้านเนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณหกสิบหกตารางวาซึ่งใหญ่กว่าบ้านแฝดทั่วๆไปครับขนาดพอๆกับบ้านเดี่ยวเลย ขนาดของบ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยประมาณเจ็ดร้อยตารางเมตรถือเป็นบ้านที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ บ้านเขาทำมาเป็นบ้านหกชั้นสี่ห้องนอนเจ็ดห้องน้ำหนึ่งห้องเมดจอดรถได้หกคันครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีลิฟต์ด้วย บ้านที่เห็นเนี่ยเขาสูงหกชั้นแต่จะดูสูงกว่าปกติเพราะว่าเขาเป็นบ้านเพดานสูงครับ จุดเด่นของโครงการนี้ที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกรูปร่างหน้าตาและการออกแบบเขาออกแบบมาให้มันดูโดดเด้งมากเพราะว่าทีมออกแบบของเขาเนี่ยคือไอดินซึ่งไอดินเนี่ยจะเป็นทีมออกแบบบ้านซึ่งกวาดรางวัลมาเยอะแยะมากมายแล้วครับและเขามีรูปลักษณ์การออกแบบซึ่งเราจะเห็นเป็น signature ของเขาเลยคือมีความกล้าออกแบบบ้านใน shape ที่ค่อนข้างที่จะแปลกไม่ซ้ำใครโครงการนี้พอใช้ไอดินออกแบบเราก็เลยเห็นบ้านที่มีการปาดมีการใช้เส้นสายคมๆมีการกรุ facade ด้านหน้ามีการใช้โทนสีแบบสีขาวแบบนี้ ซึ่ง facade ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นเป็นเหมือนกับหินอ่อนกรุด้านหน้าทั้งหมดเลยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องที่กรุผนังด้านหน้าทั้งหมดแล้วก็ด้านข้างบางส่วนซึ่งอันนี้พอทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะดูเหมือนบ้านหลังนี้ถูกหล่อขึ้นมาหรือถูกแกะสลักออกมาจากหินอ่อนเลยครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่หินอ่อน มันเป็นกระเบื้อง ซึ่งเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่ จะแตกต่างไปจากการกรุผิวอาคารทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกัน ส่วนมากจะใช้กระเบื้องเล็กๆ ขนาดประมาณฝ่ามือเนี่ย แต่เนี่ยใช้กระเบื้องใหญ่ขนาดนี้เลย ซึ่งการที่ใช้เขาใช้กระเบื้องใหญ่ขนาดนี้มันมีความยากในการติดเข้าไปบนอาคารนะ เราจะใช้ปูนกาวติดแบบกระเบื้องปกติไม่ได้ เพราะในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันคงร่วงแน่เพราะน้ำหนักมันเยอะ ดังนั้นตัวโครงการเนี่ยเขาจะใช้วิธีการติดแบบ drying process ก็คือติดแบบแห้ง ซึ่งการติดแบบแห้งโดยไม่ใช้ปูนกาวเนี่ยก็จะมีการทำโครงสร้างภายนอกแปะอยู่กับผิวอาคารด้านนอกก่อน แล้วถึงเอาตัวกระเบื้องมาแปะกับโครงสร้างนั้นอีกที การดูแลรักษาเนี่ยก็ดูแลรักษาเหมือนกระเบื้องปกติ แต่มันจะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าครับ ที่จอดรถของที่เนี่ยจอดรถได้หกคันนะ แต่นี่คือการจอดรถแบบปกติมาตรฐานทั่วไป ในความเป็นจริงในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยที่จอดรถของที่นี่เตรียมไว้ให้เราสามารถที่จะจอดรถได้เก้าคัน จอดยังไงได้เก้าคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหม แล้วมันเก้าคันตรงไหน เก้าคันตรงนี้ครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีทำเพดานชั้นล่างเนี่ยของที่จอดรถให้มันเป็นเพดานสูง พอทำเป็นเพดานสูงระดับประมาณสักเกือบเกือบจะสี่เมตรเนี่ย ตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะทำ bay จอดรถได้สาม bay ก็คือทำที่จอดรถแบบซ้อนคันนั่นเอง โดยใช้ระบบ mechanical parking คือขับรถเข้ามาจอดปุ๊บ ดันรถขึ้นสูง แล้วอีกคันนึงก็จอดข้างใต้ ซึ่งอันนี้จะเป็น option ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาออกแบบไว้ให้สำหรับลูกบ้านที่อยากจะได้ที่จอดรถแบบเก้าคันแบบเต็มที่ไปเลยครับ ที่จอดรถเนี่ยจะถูกดีไซน์ออกมาสำหรับคนที่ใช้ซูเปอร์คาร์ด้วยนะ เพราะว่าตัว slope ของบ้านหลังนี้ เขาจะทำ slope ออกมาเนี่ยค่อนข้างเอื้ออาทรต่อคนขับรถสปอร์ตมาก เวลาเราขับขึ้นเนี่ยมันจะมี slope ทางลาดที่ค่อนข้างที่จะยาว มันจะได้แบบขับรถเข้าไปจอดได้ง่ายๆ ไม่ติดท้องใต้ท้องรถอะไรพวกนี้ เพราะรถสปอร์ตมันค่อนข้างที่จะเตี้ยนะครับ ในขณะที่ประตู ประตูเนี่ยจะเป็นประตูรางเลื่อน เลื่อนเก็บด้านข้างแบบนี้ ซึ่งประตูรางเลื่อนเก็บด้านข้างมันเปิดได้กว้าง ดังนั้นเนี่ยเวลาเราตีวงรถเลี้ยวเข้ามาโดยเฉพาะรถสปอร์ตที่ตีวงกว้างๆ ประตูกว้างๆเนี่ยเป็นประโยชน์ในการเข้าออกได้ค่อนข้างที่จะสะดวกทีเดียวครับ ส่วนการใช้งานบ้านหลังนี้ ก็จะมีทางเข้าด้านข้าง ซึ่งจริงๆอ่ะที่โครงการเขาทำอ่ะเขาจะทำเป็นสวนด้านข้างบ้านยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะ ทางเข้าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นทางเดินเข้าไปยังส่วนของครัว เข้าไปยังส่วนของ maid ด้านข้างได้ แต่เวลาคนทั่วไปเข้าออกบ้านจริงๆอ่ะก็จะมีประตูหลักทางด้านนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่าข้างในเป็นไงครับ เออก่อนจะเข้าไปดูข้างในเนี่ย อธิบายให้ฟังนิดนึง คือบ้านหลังนี้ออกแบบมาโดยเน้นเรื่องของ privacy ค่อนข้างที่จะเยอะ เวลาเราอยู่ข้างนอกเราจะเห็นแค่ส่วนจอดรถนะ คนผ่านไปผ่านมาไม่เห็นไม่เห็นเลยว่าข้างในบ้านคืออะไร มองเข้ามาเห็นแต่มีรถจอดกี่คันกี่คันแค่นั้นเต็มที่ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาทำผนังชุดนี้กับประตูชุดนี้ไว้บังส่วนที่อยู่ภายในบ้านทั้งหมดเลย ซึ่งอันเนี้ยจะทำมาเป็นประตูบานทึบขนาดใหญ่เลยนะ เวลามองเข้ามาปุ๊บมันจะกลมกลืนไปกับผนังเลย พอเปิดเราไปปุ๊บ ผลักเข้าไปข้างในปุ๊บเราจะเจอกับพื้นที่ส่วนหนึ่งซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญที่สุดอันหนึ่งของบ้าน พื้นที่ตรงนี้จะจัดออกมาเป็นสวนเป็นพื้นที่สีเขียวประจำบ้าน ซึ่งถือเป็น signature อันหนึ่งของการออกแบบบ้านหลังนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่า courtyard กลางบ้านนะ บ้านจะถูกโอบล้อมตัว courtyard นี้ไว้ แล้วตรงกลางปลูกต้นไม้ประธานต้นหนึ่งไว้ อันนี้เรียกว่าต้นมั่งมี เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่สูงไปถึงชั้นสามเลย เวลาเราอยู่ข้างในบ้านเนี่ยมองมาเราจะเจอต้นไม้ในเกือบจะทุกมุมของบ้านนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้เขาจะปูไม้เทียมไว้ให้ เวลาเราเดินเราถอดรองเท้าเดินอะไรต่างๆได้ก็เดินได้สบายเท้าเลยนะ ไม่ต้องใส่รองเท้าเดินเข้ามาข้างในก็ได้ถอดไปตั้งแต่ตรงส่วนจอดรถก็ได้ พื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะทำให้เราออกแบบพื้นที่ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราเองก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้อารมณ์แบบ reception area พื้นที่สีเขียวสวนก่อนที่จะเข้าบ้านเพื่อให้อารมณ์มันเย็นขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไม้กระถางต้นใหญ่ๆ มาวางเพิ่มเติมได้ จัดเป็นทรงไม้พุ่มมาวางเพิ่มในพื้นที่ต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ พอเดินเข้ามาถัดจากส่วนที่เป็นพื้นที่สวน courtyard ข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้แหละถึงจะเรียกว่าเข้ามาในส่วนของตัวบ้านจริงๆ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีประตูไม้บานใหญ่สูงแบบ oversize ให้แบบนี้ แล้วก็จะติดตัว digital door lock ของ h a f e l e มาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะ อันนี้คือแล้วแต่เราเลย พอเดินเข้ามาส่วนแรกที่เราจะเจอคือพื้นที่ตรงนี้ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะ ในความเป็นจริงแล้วตรงนี้จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ สามารถนั่งได้แบบแปดคน มองเห็นสวนด้านข้าง อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะจัดสวนยังไง แล้วก็มองเห็นตรงนี้สวนที่เป็น courtyard ตรงกลางนี่แบบเต็มๆ เพราะว่ากระจกเนี่ยมันเป็นกระจกเข้ามุมเป็นพื้นที่ที่จะมองเห็นพื้นที่สองด้านเลย แต่ในปัจจุบันเนี่ยตรงนี้เขาทำเป็นสำนักงานขาย ดังนั้นตรงนี้เขาจะวางเป็นโต๊ะแบบ reception รับลูกค้า แล้วก็จะมีโต๊ะของน้องเซลล์ที่เขานั่งประจำอยู่ตรงนี้ ก็เลยไม่เห็นเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดแปดที่นั่ง ซึ่งอันนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะจัดใส่เองได้ ส่วนอันนี้ที่เห็น ก็จะเป็นระบบ Security Home Security ที่เขาติดตั้งไว้ให้ ซึ่ง ในในบ้านหลังนี้มันมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกเยอะ มันไม่ใช่โครงการปิดไง มันเป็นโครงการที่เราต้องดูแลตัวเองดังนั้น ในเรื่องของการติด ซี ซี ที วี ในเรื่องของการใช้ระบบ Security อันนี้เราก็คงจะต้องติดให้มันเต็มที่หน่อยนะครับ ห้องนี้จะมีพื้นที่ที่เรียกว่า powder room ด้วย ซึ่งตัว powder room เนี้ยจะเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้ พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นห้อง powder room ซึ่งไม่มีส่วนอาบน้ำเป็นห้องน้ำแบบไว้ล้างไม้ล้างมือล้างหน้า แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์สำหรับเข้าห้องน้ำทำธุระได้ครับ ที่ส่วนรับประทานอาหารจะมีประตูอีกชุดหนึ่งซึ่งประตูชุดนี้พอเปิดไปปุ๊บเนี่ย จะกลายเป็นส่วนของห้องครัวของบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูครับ ภายในห้องครัวเนี่ยไม่ต้องไปดูว่าสิ่งที่เขาให้มาคืออะไรนะแทบจะเรียกว่าเราจะแทบจะเรียกว่ามันว่างเปล่าเลยก็ได้เพื่อที่เราจะได้มีจินตนาการในการทำเองได้ทั้งหมด พื้นที่ทางฝั่งนี้เราสามารถทำเป็นแพนทรีสำหรับใส่พวกที่ล้างจงล้างจานอะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ใส่เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ได้ส่วนทางผนังฝั่งนี้ที่เขาเว้นไว้โล่งๆในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เป็นเคาน์เตอร์อีกเคาน์เตอร์หนึ่ง ที่เก็บของเต็มทั้งหมดเพื่อที่จะใส่จานชามของกินโดยรวมเนี่ยจริงๆอ่ะพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้เล็กนะถ้าเราใส่ ชั้นวางของทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยมันจะเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยไม่นับห้องที่อยู่ตรงนู้นซึ่งเราสามารถเก็บของได้ด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ จะมีประตูอีกชุดหนึ่งซึ่งออกไปยังส่วนซักล้างด้านนอกด้านนอกเนี่ยก็จะเหมือนบ้านทั่วๆไปพอเปิดออกมาแล้วจะมีส่วนพวกพื้นที่อเนกประสงค์พื้นที่ซักล้างอะไรอยู่ทางด้านหลังบ้านบ้านหลังนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเขาจะมีประตูอีกชุดหนึ่งเป็นประตูที่ผลักออกมาจากทางด้านในได้อย่างเดียวนะเพราะมันเป็นพื้นที่ของบันไดหนีไฟเวลาเราต้องการใช้บันไดหนีไฟหรือว่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปิดแล้วก็ access ออกมาทางด้านหลังบ้านจากตรงนี้ได้ส่วนห้องเมดและห้องน้ำเมดและพื้นที่เมดจะอยู่ทางด้านนู้นครับ วิธีการออกแบบบ้านหลังนี้ จะค่อนข้างสวนทางกับการออกแบบของบ้านทั่วไปอยู่หลายอย่างเรียกว่าทีมออกแบบเนี่ยเขากล้าฉีกแนวการออกแบบตั้งแต่พื้นที่ภายนอกยันพื้นที่ภายในเลยนะครับ พื้นที่ภายในสิ่งที่เราเห็นว่าเขาพยายามจะประหยัดพื้นที่กันเช่นพวกบันไดโถงทางเดินพื้นที่ตรงนู้นตรงนี้ที่เราชอบเรียกกันว่า waste space อ่ะแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่จะเอาตรงนี้มาเป็นจุดที่ให้เรารู้สึกว่ามันอิสระอย่างบันไดเนี่ยเขาจะใช้บันไดเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เปิดพื้นที่ให้มันดูโล่งๆเชื่อมกับโถงทางเดินไปยังพื้นที่ต่างๆให้มันดูกว้างขึ้นทำให้เวลาเราใช้งานเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่บ้านหลังเล็กๆเวลาเข้ามาแล้วเหมือนกับเราอยู่ในอาคารที่มันเป็นอาคารขนาดใหญ่หรือพวกคอนโดมิเนียมที่มีพื้นที่ common area เยอะๆคุณผู้ชม อย่างตรงนี้จุดที่ผมนั่ง ปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าแบบ living area เป็นพื้นที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งของบ้านที่คนในบ้านมาใช้งานร่วมกันตรงนี้ส่วนมากจะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีแต่ที่โครงการนี้สิ่งที่เขาทำคือ High Ceiling พื้นถึงฝ้าตรงนี้สูงประมาณ หก เมตรกว่าเกือบ เจ็ด เมตรนะครับ ก็ใส่ chandelier สวยๆ เล่นฟงเล่นไฟอะไรต่างๆได้ ตรงนี้กรุเป็นผนังหินแท้นะครับ จากอิตาลีก็คือคัดหินมาให้เรียบร้อยหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้วางทีวี แต่วางพวกของกิมมิคเล็กๆน้อยๆสวยๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะติดทีวีตรงนี้ก็ได้ แต่วางบน sideboard สวยๆได้ สิ่งที่มันแปลกของที่นี่ก็คือช่องแสง ซึ่งเขาจะคว้านพื้นที่ออกมาตรงส่วนที่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมอะไรต่างๆ จะมีการคว้านพื้นที่เปิดพื้นที่ให้แสงธรรมชาติมาส่องเข้ามาได้มากที่สุด ทางด้านหน้า ด้านข้างและด้านใน ซึ่งด้านในเวลาเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นต้นไม้ประธาน ซึ่งมีช่องเปิดออกมาให้เรามองเห็นต้นไม้สวยๆได้ด้วย ในขณะที่การเชื่อมโยงพื้นที่มันไม่ใช่แค่พื้นที่ living area ตรงนี้อย่างเดียว มันจะมีพื้นที่นั่งเล่นด้านบน ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมโยงพื้นที่กันและกันได้ด้วยครับ การออกแบบพื้นที่ common area หรือส่วนใช้งานต่างๆ เขาจะแยกโซนการใช้งานของแต่ละพื้นที่ตามความเหมาะสม แต่พื้นที่แต่ละส่วนจะถูกเชื่อมโยงกันด้วยโถงทางเดินแบบนี้ อย่างตรงนี้เวลาเราเดินผ่านเจตนาเขาเจตนาให้เดินนะ เพราะพอเดินผ่านตรงนี้เราจะเห็นต้นไม้ประธาน เห็นพื้นที่สีเขียว เห็นต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้ต้นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วเดินเข้ามาอันนี้จะเป็นโซนหลังบ้าน ที่ชั้นสองเนี้ยยังมีพื้นที่ที่เป็นครัวและส่วนรับประทานอาหารอีกชุดหนึ่งเขามีไปทำไมสองชุดจริงๆแล้วมันมีวัตถุประสงค์ของมัน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ตรงนี้คือจุดรับประทานอาหารจริงจัง และครัวนี้จะเป็นครัวที่เขาให้มา ซึ่งตัวครัวเนี่ยออกแบบมาให้มีขนาดแบบนี้ แต่วัสดุเราสามารถที่จะเปลี่ยนวัสดุได้ตามความพอใจหรือตามความชอบของแต่ละคน บางคนชอบลายน้อยไม่ชอบลายเยอะ ก็เลือกหินเลือกอะไรเองได้ วัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะค่อนข้างดีนะ อย่างพวกชุดเตาชุดอะไรต่างๆจะได้เป็นของ Copper Bush นะครับ แล้วก็พวกอ่างของ Blanco ซึ่งตรงนี้เป็นครัวเปิด เป็นครัวที่เอาไว้อุ่นอาหารทำนู่นทำนี่เบาๆ แล้วก็เสิร์ฟรับประทานกันตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านหกชั้น การขึ้นลงไปชั้นจากจากชั้นสี่ชั้นห้าชั้นสามในลงไปที่ชั้นหนึ่งมันอาจจะรู้สึกว่าไกลไปหน่อย แล้วไม่สะดวก ดังนั้นเนี่ยการมีครัวตรงนี้มีพื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้มันช่วยอำนวยความสะดวกให้เราในการกินอาหารมื้อง่ายๆ ทำอาหารกินข้างบนนี้ หรือแม้แต่ให้แม่บ้านทำอาหารที่ครัวข้างล่างแล้วยกขึ้นมาเสิร์ฟข้างบน ส่วนครัวนี้จะเป็นครัวที่เราใช้ทำอาหารเองก็ได้นะครับ ทางด้านนี้เวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเขามีห้องน้ำเป็น powder room ชุดหนึ่งนะอยู่ทางด้านหลังสุดเลย ซึ่งอันนี้ไม่มีส่วนอาบน้ำเหมือนกันเป็น powder room เอาไว้แบบล้างหน้าล้างตาเข้าห้องนงห้องน้ำเวลาแขกไปใครมานั่งคุยงานคุยธุระอะไรกันแล้วอยากจะเข้าห้องน้ำก็เข้าที่จุดนี้ได้ครับ พื้นที่ชั้นสามเนี่ยออกแบบมาให้มันมีการเชื่อมโยงกับพื้นที่ชั้นสองซึ่งเป็นส่วนของ living โดยการให้พื้นที่ตรงนี้มันเชื่อมโยงกันแบบนี้เราสามารถที่จะมองเห็นพื้นที่ข้างล่างหรือคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเพราะผนังตรงนี้เขาไม่ได้ทำเป็นผนังทึบหรือไม่ได้ทำเป็นผนังกระจกแบบเต็มที่ยังเปิดพื้นที่ให้มันเชื่อมโยงกันได้ ส่วนที่เขาออกแบบมาตอนแรกตรงนี้เขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นอเนกประสงค์อีกชุดหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะ private หน่อยตรงนี้ก็สามารถที่จะนั่งดูวงดูวิวอะไรจากทางด้านนี้ได้นะครับแล้วก็ทางด้านนี้ ก็จะเป็นส่วนที่เรามองเห็นตัว courtyard ตรงกลางเห็นต้นไม้ที่เขาเลือกต้นใหญ่มาเพราะแบบนี้แหละคือเราอยู่ที่ชั้นสามเรายังมองเห็นเรือนยอดของต้นไม้ต้นนี้ได้ด้วย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์พอสมควร เราไม่จำเป็นต้องจัดแบบที่เขาจัดก็ได้อันนี้คือแล้วแต่คนเลยบางคนอาจจะทำตรงนี้เป็นห้องพระ บางคนอาจจะกั้นพื้นที่โซนตรงนี้เป็นห้องฟิตเนสห้องออกกำลังกายหรือเป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่เราเลยครับ ห้องนอนของที่นี่จะมีอยู่สี่ห้องแต่ว่าห้องนอนเล็กจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่ชั้นสามและชั้นสี่นะ ชั้นสามจะมีห้องนอนอยู่ห้องนึงซึ่งดีไซน์ออกมาให้เราทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้ ส่วนชั้นสี่จะมีห้องนอนอยู่สองห้องก็จะเป็นห้องนอนเล็กสุดอยู่ทางด้านหลังสุดแล้วก็จะมีห้องนอนรองอยู่ทางด้านหน้าซึ่งห้องนอนรองเนี่ยเขาทำออกมาค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับพาเข้ามาดูข้างใน ภายในเนี่ยเวลาเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอพื้นที่ที่เขาจัดออกมาเป็นพื้นที่เหมือนกับ นั่งเล่นอ่านหนังสือหนังสืออะไรต่างๆอยู่ทางด้านนี้เพราะพื้นที่ตรงนี้มันจะอยู่ติดกับส่วนของห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำทางด้านนี้พอเปิดประตูมาก็ค่อนข้างมาตรฐานนะก็จะมีอ่างล้างหน้าอันนี้ก็จะเป็นของพวกสุขภัณฑ์อะไรต่างๆใช้เป็นของโตโต้นะครับโถสุขภัณฑ์แล้วก็จะมีส่วนของ shower box มี rain shower shower อะไรต่างๆมีกระจกหน้าต่างซึ่งเปิดระบายอากาศได้รับแสงธรรมชาติได้ตรงนี้นะครับมีพัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อยส่วนของตัวห้องนอนจริงๆอ่ะเขาจะจัดออกมานะเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างจะแมนแมนหน่อยผู้ชายจริงๆเราเราไม่จำเป็นต้องจัดเหมือนเขาก็ได้นี่เขาจัดเป็นห้องตัวอย่างให้ดูเฉยๆอันนี้เขาจะวางเป็นเตียงอ่ะตรงนี้ก็จะวางเป็นชุดแต่งตัวแต่งอะไรต่างๆของเขาซึ่งก็จะมี island ตัวกลางแบบนี้ จะมีตู้เสื้อผ้าวางเป็นตัว L ให้เราเก็บเสื้อผ้าได้อย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็จะมีระเบียงเล็กๆซึ่งคว้านพื้นที่เข้ามาเป็นพื้นที่แบบนี้ได้กระจกเป็น bay window แบบนี้นะครับ ตัวระเบียงตัวนี้จะเป็นระเบียงที่เราปลูกต้นไม้อะไรต่างๆได้เขาทำเป็นกระถางเป็น pot ที่จะให้เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้จริงจังอยู่แล้วนะครับแต่ตรงพื้นตรงนี้มันพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากพอที่จะวางพวกโต๊ะน้ำชานู่นนี่นั่นออกมานั่งจิบน้ำจงจิบน้ำชาอะไรต่างๆตรงนี้ได้เพราะ บ้านทุกหลังของที่เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาล นานาชาติเพลปตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีต้นจามจุรีขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าบ้านอยู่แล้วการมานั่งตรงนี้วิวที่เราเห็นน่ะไม่ใช่วิวเมืองวิวถนนอะไรเลยแต่จะเป็นวิวของต้นจามจุรีขนาดใหญ่ซึ่งปกติเราหาได้ค่อนข้างที่จะยากในเมืองละ สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องบอกคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้คือดีไซน์การออกแบบเขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำออกมาเป็นบ้านสี่เหลี่ยมแบบปกติมาตรฐานทั่วไป แต่บ้านเนี่ยมันจะมีความเอียงของผนังในด้านหนึ่งอยู่นะครับ ซึ่งความเอียงของผนังตัวนี้บางคนไม่ซีเรียสก็จัดออกมาเป็นแบบนี้ได้ แต่บางคนซีเรียสรู้สึกเหมือนกับว่าบ้านมันดูเอียงๆดูแล้วจัดแล้วมันไม่ลงตัว ซึ่งอันนี้สามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆ ไม่ได้ยากเลยก็คือการใช้เฟอร์นิเจอร์ built-in เราสามารถ built-in หัวเตียง built-in ผนัง built-in ชั้นวางของอะไรต่างๆ เพื่อช่วยแก้ในเรื่องของพื้นที่ที่มันเอียงแบบที่บ้านนี้เขาออกแบบมาไว้ตั้งแต่ต้นได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบความเอียงของตัวผนังแบบนี้ครับ บ้านหลังนี้เขาแถมลิฟต์มาให้ด้วยนะ ก็คือลิฟต์เนี่ยจะเป็นลิฟต์ที่รับน้ำหนักได้หลากหลายร้อยกิโล เหมือนกับลิฟต์ที่ใช้ในงานคอนโดทั่วๆไป แต่อันนี้เขามาใส่ในบ้าน ดังนั้นเรื่องของการบำรุงรักษาไม่ต้องเป็นกังวล เพราะว่าลิฟต์นี้มันไม่ใช่ลิฟต์ไฮดรอลิก ซึ่งมีการดูแลรักษาหรือการใช้งานที่บอบบางกว่า ตัวนี้จะเป็นลิฟต์ที่ค่อนข้างที่จะใช้งานหนักได้เต็มที่เลย บ้านหลังนี้มันสูง หก ชั้นนะครับ แล้วห้องนอนที่สำคัญที่สุดคือห้อง master bed เนี่ยมันอยู่ชั้นห้า ดังนั้นลิฟต์จึงมีความจำเป็นมากสำหรับบ้านหลังนี้ ส่วนการออกแบบเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้มีประตูชุดหนึ่ง ปิดตัวลิฟต์ไว้นะครับ ไม่ให้แบบเชื่อมโยงกับพื้นที่ของภายในพื้นที่ห้องชั้นห้านี้อย่างปกติทั่วไป อันเนื่องมาจากว่า ชั้นห้านี้ทั้งฟลอร์เนี่ยเขา dedicate หรือเขาอุทิศให้กับห้อง Master Bedroom ทั้งหมด แล้วมันไม่ใช่ชั้นห้าทั้งฟลอร์อย่างเดียวจริงๆแล้วเนี่ยห้อง Master Bedroom เราควรจะเรียกว่าห้อง Penthouse มากกว่า เพราะว่าห้อง Master Bedroom เนี้ยมันมีการเชื่อมโยงกับพื้นที่ชั้นหกด้วย ส่วนการตกแต่งการจัดวางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวห้องนี้ค่อนข้างที่จะมี layout ที่แปลกทีเดียว อย่างแรกที่จะอธิบายก่อน ห้องนี้เวลาเราเดินไปชั้นสาม ชั้นสี่ หรือชั้นอื่นๆเนี่ยเราจะใช้บันไดก็ได้นะครับ เดินชั้นหนึ่งชั้นสองไม่ต้องใช้ลิฟต์ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอันหนึ่งนะครับ พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะมาเจอส่วนของพื้นที่ที่ทำออกมาเป็นส่วนห้องนอนนะครับ เขาก็จะวางเตียงไว้แบบนี้นะครับ อยู่ข้างๆกับส่วนของ ผนัง ซึ่งตรงนี้จะไม่ใช่ระเบียงแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นผนังช่องแสงธรรมชาติส่องเข้ามาเฉยๆ วิวที่เราเห็นคือวิวเรือนยอดของต้นจามจุรีที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้ปลายเตียงเขาก็จะวางเป็นสายบอร์ดวางทีวีไว้ให้แบบนี้ แต่คุณผู้ชมจะเห็นไหม ผนังมันเอียง ผนังก็ตัด slope เป็นแนวเอียงมาแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจัดวางเราจะรู้สึกว่ามันเอียงๆไม่สวยสำหรับคนที่ชอบความเนียบมากกว่านี้คือไม่ได้ชอบผนังที่มันเอียง สามารถที่จะ built in ชั้นวางของตรงนี้เป็นแนวตรงได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ แล้วก็ติดทีวีแนวตรง เวลาเราเดินเข้ามาเราจะไม่รู้สึกเลยว่าพื้นที่ภายในมันมีผนังเอียงสำหรับคนที่ไม่ชอบนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญอันหนึ่งของการออกแบบบ้านหลังนี้ก็คือ เขาจะมี sky bridge ก็คือมีพื้นที่ ที่เดินไปยังส่วนของห้องน้ำและส่วนแต่งตัวที่ทำออกมาเหมือนสะพานเชื่อมแบบนี้ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าตรงนี้เวลาเรามองไปเราจะเห็นเรือนยอดของต้นไม้ประธานที่เราปลูกไว้ตรง courtyard ของบ้านเราเอง ในขณะที่ด้านนี้จะเป็นกระจก โล่งๆโปร่งๆมองไปข้างนอก เห็นแบบหลังคาบ้านชาวบ้านที่อยู่ทางด้านนี้ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันบ้านที่สูงชั้นนี้เป็นชั้นห้าแล้ว ก็จริงแต่มันไม่ใช่ความสูงเท่ากับชั้นห้าทั่วๆไป เพราะว่าบ้านเนี่ยมันเพดานสูง ตรงนี้เลยเทียบความสูงเท่ากับชั้นหกหรือชั้นเจ็ดของบ้านทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมองเห็นอารมณ์เหมือนกับเราอยู่คอนโดมิเนียม มองเห็นวิวสูงๆของของพื้นที่ด้านนอกได้นะครับ พื้นที่ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนแบบห้องแต่งตัวห้องเสื้อผ้า แล้วก็ส่วนของห้องน้ำตรงนี้เขาวางตู้เสื้อผ้าเอาไว้เป็นตัว L พื้นที่แค่นี้ไม่ได้เยอะมาก ในความเป็นจริงเราสามารถที่จะขยายขนาดได้ด้วยการบิวตู้เสื้อผ้าติดผนังตรงนี้อีกชุดหนึ่งก็ได้ มันจะได้สร้าง Privacy เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ แล้วก็กั้นส่วนตรงนี้เป็นโซนห้องแต่งตัวเลยก็ได้ แล้วก็จะได้พื้นที่เก็บของมากขึ้น ส่วนทางด้านนี้จะเห็นเป็นประตู ซึ่งเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะเป็นส่วนของห้องน้ำครับ ตัวห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยเขาทำออกมาได้ใหญ่พอสมควรเลยนะ ซึ่งพื้นที่การจัดวางค่อนข้างมาตรฐานและด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า His and Her นะครับ ก็ใช้คู่กันได้นะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ ก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับที่เขาให้มานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนอ่างอาบน้ำ อันนี้นอนแช่น้ำอาบน้ำได้ แต่ขนาดมันอาจจะเล็กไปหน่อยสำหรับหลายๆคน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตอนที่เราซื้อเราสามารถที่จะระบุเขาได้ว่าเราไม่เอาอ่างแบบนี้ เราจะซื้ออ่างลอยมาวาง หรือให้เขาใช้เป็นอ่างลอยอันนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเป็น option ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ shower box ซึ่งพื้นที่ shower box เนี่ยเขาใช้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ ก็มี rain shower มีอะไรต่างๆติดไว้ให้ครบเสร็จสรรพเลยครับ ทีเด็ดของการออกแบบบ้านหลังนี้คือการเชื่อมโยงพื้นที่ของห้อง Master Bed ที่ชั้นห้า กับพื้นที่ใช้งานชั้นหก ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นดาดฟ้าก็ได้ ด้วยบันไดวนแบบนี้ คือบันไดวนตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อม พื้นที่ที่ทำให้คนที่อยู่ที่ชั้นห้า สามารถที่จะเดินขึ้นมาใช้ Facility ที่เป็น Facility Outdoor ด้านบนนี้ได้แบบง่ายๆ เนี่ยตรงนี้ส่วนที่เป็นทางเชื่อมก็จะล้อกันกับพื้นที่ชั้นห้าด้วย คือตรงนี้เขาทำเป็น Sky Bridge มีกันตกแบบนี้นะ แต่จะดูเหมือนกับ take view โล่งๆได้ อารมณ์เหมือนอยู่คอนโดเลย พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ ปลูกต้นไม้ใส่กระถางแบบนี้ได้ แล้วก็พื้นที่ทางด้านหลังตรงนี้ก็ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น กินข้าวทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆได้ แล้วก็จะมีตัวห้องน้ำเป็น powder room แยกไว้ต่างหากตรงนี้ด้วย วันนี้เราขึ้นมาดูเราอาจจะรู้สึกว่าร้อน แต่ในความเป็นจริงเราสามารถที่จะใส่ต้นไม้ ใส่หลังคาแบบที่สามารถที่จะเลื่อนเปิดปิดได้ เพื่อที่เวลาที่วันที่แบบแสงแดดเยอะๆ หรืออากาศร้อนๆเราสามารถที่จะเลื่อนเปิดปิดหลังคาได้ก็ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของบันไดหนีไฟ ซึ่งสามารถ flow ลงไปที่ชั้นล่างได้เลย ส่วนการขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะขึ้นจากห้องนอน Master Bed ที่ชั้นห้า ก็สามารถที่จะขึ้น โดยเข้าออกทางลิฟต์ตรงนี้ก็ได้ นี้ก็จะมีลิฟต์ที่เราชูดขึ้นมาจากชั้นล่างขึ้นมาที่ชั้นบนนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ไฮไลท์ที่สำคัญของชั้น หก ด้านบนสุดนี้ก็คือตัวสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำของที่เนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำเป็น private pool อยู่ด้านบนสุดของอาคาร สระขนาดประมาณสักเกือบเกือบจะสามเมตร ความยาวประมาณเกือบสิบเมตรนะฮะ อันนี้คือว่ายพอจะว่ายออกกำลังกายอะไรได้จริงจังพอสมควรถ้าว่ายคนเดียวนะ ตัวสระเนี่ยออกแบบมาให้ private มากๆ อันเนื่องมาจากว่าเขายกสระออกมาไว้ที่ชั้นบนสุด ซึ่งมันจะแพงที่สุดด้วย แต่เวลาเราว่ายเราจะได้วิวที่สวยงาม แล้วก็จะได้ความเป็นส่วนตัวมาก เพราะว่าไม่ต้องกังวลว่าชาวบ้านแถวนี้จะมองเห็นเวลาเราว่ายน้ำเลย ในขณะที่พื้นที่รายรอบสระเนี่ยก็จะออกแบบมาให้เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ด้านบนได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ สามารถเอา poolside deck มาวางได้นะครับ เราสามารถที่จะนอนเล่นอาบดงอาบแดดได้ แต่ถ้าเราเป็นคนชอบปาร์ตี้ เอาพวกที่นอนนี่ออกไปเลย แล้วจัดเป็นที่นั่ง จัดเป็นพื้นที่ที่มี shading หน่อยอะไรต่างๆ เราสามารถที่จะจัด poolside party ได้อย่างสบายใจเลยครับ ทุกคนครับก่อนที่จะปิดรายการผมอยากจะเล่าบทสรุปคร่าวๆของโครงการนี้ให้ฟังสักทีหนึ่งนะครับตัวโครงการนี้ตัวทำเลเขาอ่ะเขาตั้งอยู่ซอยลาดพร้าว แปดสิบแปด แต่ซอยนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดถนนลาดพร้าวมันอยู่ติดกับถนนแบบเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราซะมากกว่า ซึ่งถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเนี่ยเป็นถนนสายสำคัญวิ่งไปเอกมัยวิ่งไปทองหล่อสุขุมวิทได้ค่อนข้างจะสะดวก แล้วก็มีทางด่วนทางด่วนเส้นที่วิ่งไปทะลุออกรามอินทราไปวิ่งไปสุวรรณภูมิไปบางนาได้ความสะดวกสำหรับคนใช้รถแบบนี้ทำให้เกิดมีโครงการบ้านพักอาศัยเกาะอยู่เส้นแบบเอกมัยรามอินทรานี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งโครงการทั้งหลายแหล่ที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นโครงการระดับหลายสิบล้านไปจนถึงระดับหลายร้อยล้านก็มีนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละโครงการแต่ละโครงการเขาจะมี signature ของเขาเองนะฮะ ตัวโครงการนี้เองก็เช่นเดียวกันโครงการนี้ เขาจะเป็นโครงการเปิดตัวโครงการเปิดแบบนี้มันจะมีข้อดีและก็ข้อเสียที่เราต้องพิจารณา ข้อเสียของมันก็คือมันไม่ใช่โครงการปิดที่มีรปภ.ดูแล มีเพื่อนบ้านเยอะๆมีคลับเฮาส์มี facility มีสระว่ายน้ำนอกโครงการฟิตหนงฟิตเนสอะไรแบบโครงการปิดทั่วไปที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันมีข้อดีมาชดเชยข้อดีก็คือมัน independent เวลาเราซื้อบ้านลักษณะแบบนี้ เราจะเรียกว่าไม่ใช่ว่าต้องไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางนะเราไม่ต้องมาคอยสนใจเรื่องเพื่อนบ้านอะไรมากมายด้วย เราไม่ต้องมาคอยตั้งคณะกรรมการนิติบุคคลทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเยอะแยะ เราจะมีอิสระในการทำบ้านเราเยอะพอสมควร เราจะมีอิสระในการที่จะให้เพื่อนเข้าออกบ้านเราตอนตีหนึ่งตีสองอะไรต่างๆ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเลย ซึ่งบ้านลักษณะแบบนี้มันจะเหมาะกับคนที่ independent พึ่งตัวเองได้ ชอบความ private ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเราครับ นอกจากความสวยงามภายในซึ่งเราจัดเองได้โดย interior ของเราเองแล้วเนี่ย มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกถึงปรัชญาการออกแบบของบ้านหลังนี้ก็คือเขาเน้นการใช้พื้นที่ร่วมกันเยอะ พวกพื้นที่โซนที่เป็น common area เนี่ยเขาจะให้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะและให้น้ำหนักมาเยอะด้วยนะครับ ดังนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยมันจึงเหมาะกับคนที่คุ้นเคยกับการอยู่คอนโดมิเนียมนะ ก็คือห้องนอนไม่ได้เน้นมาก แต่เน้นการออกมาใช้พื้นที่ร่วมกัน เช่น living area ขนาดใหญ่แบบนี้ พื้นที่สระว่ายน้ำ พื้นที่อเนกประสงค์ด้านบน หรือแม้แต่ห้องหลาย ๆ ห้องที่เราสามารถที่จะแยกและกันออกมาเป็นห้องฟิตเนส ห้อง library room ห้องอะไรต่างๆ ที่เหมือนกับฟังก์ชันของคอนโดมิเนียมเลย ซึ่งอันนี้มันจะแลกมากับขนาดของห้องนอนนะ เพราะว่าที่นี่ห้องนอนจะไม่ได้ใหญ่โตอลังการเวอร์วัง เหมือนกับบ้านอื่น ๆ ที่อยู่ในโซนเดียวกันครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นความชัดเจนของการออกแบบที่เวลาเรามาดูแล้วเราต้องเข้าใจปรัชญาการออกแบบของเขาในแนวนี้ด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของโครงการ d อ แอท Residence ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะพลาดชมรายการของผม หรืออยากจะติดตามรายการของผมต่อไปนะครับ สามารถกด subscribe ในช่อง Channel ของ Mister O นี้ได้นะครับ หรืออาจจะติดตามในแฟนเพจของ Mister O ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ